สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับคลิปพิเศษค่ะ 5 ราศีดวงเฮงมีลุ้นรับโชคใหญ่งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2564 นะคะ ก็เดือนละ 2 คลิปนะคะ ราศีใดดวงดีดวงเฮงกว่าคนอื่นบ้าง ต้องมาลุ้นกันค่ะ แม่หมอขอให้ทุกท่านนะคะรับชมเพื่อเป็นกำลังใจนะเป็นความหวังนะหรือหลาย ๆ ท่านจะดูกันสนุกสนุกเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะโดยทั้งหมด 5 ราศีที่คัดมานะคะ มาจากการเปิดไพ่ทั้ง 5 ราศีเลยนะคะ ทุกราศีค่ะ ทั้ง 5 เนี่ยล้วนแต่มีเกณฑ์จะได้รับโชคเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนราศีไหนอันดับใดจะได้โชคได้ลาภมากหรือน้อยก็ถือว่าขึ้นอยู่กับพื้นดวงแต่ละท่านด้วย ในอันดับหนึ่งนะคะ ราศีที่อยู่อันดับหนึ่งก็จะมีโอกาสมากกว่าราศีอื่นๆนะคะ เรียกได้ว่าเฮงกว่าคนอื่นหน่อยโดยคลิปนี้แม่หมอจะเน้นที่แนวทางเสริมดวงโชคลาภสำหรับแต่ละราศีเป็นหลักค่ะ ยังไงขอให้ลุ้นกันสนุกสนุกลุ้นกันพอประมาณนะคะ อย่าถึงกับต้องให้ตัวเองเดือดร้อน ส่วนในท้ายคลิปนะคะ จะมีเลขเด็ดเช่นเคยค่ะ <coughs> เลขเด็ดหรือเลขนำโชคนะคะ ให้ทุกท่านได้นำไปพิจารณาสำคัญที่สุดนะคะแม่หมอต้องขอความกรุณาเลยค่ะ งดสปอยในคอมเมนต์นะคะ ค่อยๆรับชมไปเนาะ เริ่มกันเลย เราจะมาเริ่มที่ <coughs> อันดับ 5 นะคะราศีที่มีลุ้นรับโชคใหญ่งวด 16 สิงหาคมนี้ อันดับที่ 5 ได้แก่ ราศีสิงห์ค่ะ รายละเอียดเสริมดวงโชคลาภของชาวราศีสิงห์ค่ะ ผู้หญิงให้โชคนะคะ ผู้หญิงให้โชคงวดนี้อาจจะต้องอาศัยดวงของแฟนนะคะ ดวงแฟนดวงเพื่อน หรืออาจจะเป็นญาติพี่น้องนะคะ เราอาจจะฝากเข้าซื้อก็ได้นะคะ เลือกใบหรือเลือกเลขที่เขาชอบก็คือตามใจเลยนะ หรือคุณเองคุณอาจจะซื้อเลขที่คุณชอบก็ได้นะ แต่ว่าคือต้องเป็นเลขที่คุณชอบและแบบดูแล้วฉันชอบตัวนี้แหละ คือไม่มีเหตุผลแค่ชอบนะ หรือนะงวดนี้ต้องบอกว่าชาวราศีสิงห์ฝันแม่นนะคะ ฝันแม่น ถ้าสมมุติว่าฝันแบบ จะเนี่ยจัดได้เลยนะคะ ในขณะเดียวกันก็ซื้อลอตเตอรี่จากคนขายผู้หญิงนะคะนะหน้าตาดีอัธยาศัยดีมีเสน่ห์ค่ะ คนคนนี้จะช่วยเสริมดวงโชคลาภคุณได้ ยังไงก็ขอให้ชาวราศีสิงห์เฮงๆนะคะ ต่อไปค่ะ ราศีที่มีลุ้นรับโชคใหญ่งวด 16 สิงหาคม 2564 อันดับที่ 4 ค่ะ อันดับที่ 4 ได้แก่ ราศีเมษนะคะ รายละเอียดเสริมดวงโชคลาภชาวราศีเมษงวดนี้ เลขที่คุณชอบอาจจะไม่ใช่ ส่วนเลขที่ใช่ อาจจะเป็นเลขที่คุณไม่ชอบก็ได้นะคะ โดยเราอาจจะดูจากเลขอายุนะคะ อายุของใครของญาติที่เป็นผู้ชายค่ะนะอาจจะเป็นพ่อเป็น ปู่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะญาติที่เป็นผู้ชายหรือเราจะเน้นซื้อลอตเตอรี่จากคนขายที่เป็นผู้ชายนะคะอายุ35 ปีขึ้นไปนะคะได้ไปจนแก่เลยนะคะ35 ปีขึ้นไป ต้องท่าทางดีค่ะท่าทางดีหน้าตาดีนะมีความน่าเชื่อถือมีเสน่ห์พูดเก่งพูดเพราะแล้วก็เราไปซื้อเราจะอยาก ซื้ออยากคุยกับเขานานๆนะคะ หรือมีอีกประเด็นหนึ่งนะคะ ชาวราศีเมษอาจจะตามเลขที่คุณเคยซื้อแล้วพลาดคราวที่แล้วก็ได้ค่ะนะอาจจะตามเลขที่เคยพลาดแล้วนะคะอันนี้ก็อาจจะมาโดนคราวนี้ก็ได้นะคะขอให้ได้ขอให้โดนเฮงๆรวยๆนะคะชาวราศีเมษ ต่อไปค่ะราศีที่มีลุ้นรับโชคใหญ่งวด16สิงหาคมนี้นะคะอันดับที่3ได้แก่ ราศีกรกฎค่ะ รายละเอียดเสริมดวงโชคลาภของชาวกรกฎ งวดนี้ฝากคนอื่นซื้อก็ได้นะคะก็ผู้หญิงจะเสริมดวงโชคลาภคุณเราอาจจะต้องอาศัยดวงแฟนดวงเพื่อนนะคะหรือเป็นดวงญาติพี่น้องเราก็ได้ที่เป็นผู้หญิงซื้อลอตเตอรี่ก็จากคนขายที่เป็นผู้หญิงเหมือนกันค่ะนะดูดีหน้าตาดีมีเสน่ห์พูดเก่งนะคะแต่ทีเนี้ยต้องบอกว่า <coughs> ที่เราจะไปซื้อเนี่ย ต้องเป็นคือจริงๆแล้ว ร้านที่ขายลอตเตอรี่หรือแผงที่ขายลอตเตอรี่อาจจะอยู่ติดๆกันนะคะแผงอื่นอาจจะคึกคักนะแต่แผงนี้คนขายที่เป็นผู้หญิงอาจจะดูเงียบๆหน่อยนะเขาก็อาจจะนั่งแบบว่าเหงาๆหงอยๆหน่อยไม่ค่อยมีคนมาซื้อมาอุดหนุนก็ขอให้ชาวราศีกรกฎเลือกแผงเงียบๆนี้แหละนะคะเขาอาจจะนั่งเซ็งๆอยู่แต่พอคุณไปซื้อคุณไปอุดหนุนเขานะเขาก็จะสดชื่นขึ้นมาคราวนี้แหละคุยดีเลยทีเดียวค่ะ ยังไงก็ตามแต่นะคะชาวกรกฎดวงดียังไงก็คือ ถูกได้ก็จะเฮงๆนะคะเอาละรวยๆทุกท่านเลยนะคะชาวกรกฎ ต่อไปค่ะ ราศีที่มีลุ้นรับโชคใหญ่งวด16สิงหาคม2564อันดับที่2ได้แก่ ราศีพิจิกค่ะ รายละเอียดเสริมดวงโชคลาภของชาวพิจิกนะคะ งวดนี้ขอแนะนำให้ซื้อลอตเตอรี่จากร้านหรือจากแผงที่อาจจะขายในอาคารหรือขายหน้าอาคารหรือขายหน้าตึกนะคะเรางดแบบเล่ขายนะ <laughs> คือซื้อจากคนขายที่มีแหล่งมีที่ขายเป็นหลักแหล่งอะค่ะเนาะอยู่ประจำตรงนี้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยส่วนจะซื้อเลขไหนดีเราต้องไม่คิดเองนะคะงวดนี้คุยค่ะนะต้องอาศัยแบบคุยกับคนอื่นๆอาจจะเพื่อนที่ทำงานหรือญาติกันนะคนที่แบบใกล้ชิดเราเนาะว่าเนี่ยเธอได้เลขอะไรมาตัวไหนเด็ดเธอฝันอะไรนู่นนี่นั่นนะคะเราตามเขาได้หรือบางทีอาจจะประจวบเหมาะเราไปทำธุระแถวนั้นพอดีที่ร้านขายเฮ้ยเขากำลังคุยกันอยู่ที่ร้านที่ขายลอตเตอรี่เตรไปแถวๆนั้นหน่อยนะเรียบๆเคียงๆเขาซื้อเลขอะไรกันนะคะฟังเขาคุยเขา เนี่ยในลักษณะเนี้ยเราก็จะได้มาจากที่ได้การพูดคุยกับคนอื่นนะคะเลขนั้นแหละเลขอะไรจากไหนนะคะคือเรียกได้ว่าตามสบายเลยนะยังไงก็ ขอให้ชาวราศีพิจิกเฮงๆนะคะ ต่อไปค่ะ มาถึงอันดับที่1นะคะ ราศีที่มีลุ้นรับโชคใหญ่งวด16สิงหาคม2564อันดับที่1ได้แก่ ราศีมีนจ้าราศีมีน รายละเอียดที่เสริมดวงโชคลาภของชาวราศีมีนงวดนี้การเดินทางจะเสริมดวงโชคลาภค่ะ ขอให้เลือกซื้อลอตเตอรี่ในช่วงที่คุณเดินทางไม่ว่าจะเป็นการ เดินทางไปเที่ยวเดินทางไปทำงานหรือไปธุระอื่นๆนะคะขอแค่ให้มีการเดินทางแล้วก็ พอเราเดินทางปุ๊บเนี่ยซื้อจากคนขายเร่หรือคนขายจรนะเนาะขาจรนะคะโอเคเราเห็นเขาผ่านมาซื้อนะแล้วทีนี้มีอีกประเด็นหนึ่งค่ะราศีมีนท่านไหนมีสัตว์เลี้ยงนะคะ สัตว์เลี้ยงก็หลายๆท่านงวดนี้ต้องอาศัยน้องหมาน้องแมวแล้วล่ะนะคะ นะอาจจะเป็นอายุของเขานะคะหรืออาจจะเป็นวันที่รับมาเลี้ยงหรืออะไรก็ได้หรือคือบางทีบางคนก็จะมีแบบว่า เขามันจะมีวิธีอะ <laughs> ยังไงก็ตามแต่คุณต้องเอาเลขเด็ดๆจากสัตว์เลี้ยงของคุณได้นะคะที่เกี่ยวกับเขาอะอะไรก็ที่เกี่ยวกับเขาก็จัดได้เลยนะคะยังไงก็ต้องขอให้ชาวราศีมีนเฮงๆทุกท่านนะคะ ทีนี้มาถึงช่วงสุดท้าย ช่วงเลขเด็ดนะเลขเด็ดเลขนำโชคนะคะจากการเสี่ยงทายไพ่นะคะจากการเสี่ยงทายไพ่ขอให้ทุกท่านได้นำไปประกอบการพิจารณาเนาะชอบไม่ชอบก็ลองดูก่อนนะคะ เลขเด็ดที่จากการเสี่ยงทายไพ่ประจำงวดวันที่16สิงหาคม2564ได้แก่4 3 1 4 3 1สุดท้ายนี้นะคะแม่หมอขอให้ทุกท่านสมปรารถนาเฮงเฮงรวยรวยทุกท่านนะคะงวดหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ